เบิ่งครับ เบิ่งควายกินหญ้าครับ เบิ่งควายกินหญ้าเนาะครับ ควายแบบบ้านๆ ล่ะครับนี่ ควายแบบบ้านๆ สายพันธุ์ยังบ่ทันพัฒนาเนาะครับ แต่ถ้าเฮาเลี้ยงดีเนาะครับ ถ้าเฮาเลี้ยงดีก็บ่ขี้ร้ายเด้ผมว่า เพราะว่าควายแต่ละตัวถ้าเฮาเลี้ยงดี มันอ้วน มันก็รู้สึกว่ามันก็โตใหญ่อยู่ครับ มันก็ดีอยู่ ถึงสิบ่เป็นราคาปานใดก็เฮาเลี้ยงตามกำลังทรัพย์เฮาครับผม กำลังทรัพย์เฮามีเท่าใดก็เลี้ยงเท่านั้นเนาะครับ บ่จำเป็นต้องสิไปแล่นนำเขาเจ้าดอกครับ เพราะว่าเฮาบ่มีเงิน เอาแค่นี้ก็รู้สึกว่าประทับใจอยู่ครับ ถึงสิเป็นควายบ้านๆ แต่ถ้าเฮาเลี้ยงดี เบิ่งทุกตัวครับ เบิ่งทุกตัว ทุกตัวก็อ้วนเนาะครับ อ้วน อ้วนครับ อ้วน ผมเลี้ยงแบบมีหญ้าให้กินพร้อมนะครับ หญ้าพร้อม แล้วก็มีฮำข้าวพร้อมครับผม มีฮำข้าวพร้อม มีหญ้าพร้อม ก็ประมาณนี้แหละครับ ควายบ้านๆ เฮาเนาะ ซอยกันอนุรักษ์ไว้นะครับ จักหน่อยสิบ่เห็นเลยครับ ควายบ้านเฮา มันสิสูญพันธุ์นะครับ พยายามดูแลซอยกันนะครับ อนุรักษ์ไว้ซอยกันนะครับผม